เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมนะคะ
ช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะดิฉันพรพิมลวิริยพานะคะ เป็นอาสาสมัครมาช่วยงานที่อุทยาน Boonniyom นี้นะคะ ช่วงเทศกาลทานเจค่ะ
ค่ะ ขออภัยค่ะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
อายุ ห้าสิบแปด แล้วค่ะ
ทำงานเจมากี่ปีแล้วคะ
ทานเจมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ค่ะ
โอ้ หลายปี
ค่ะ ก็ประมาณเกือบ สี่สิบ นิดๆนะคะ
มาทำงานเจกี่ปีแล้วคะ
ก็พอดีอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ที่สันติอโศกค่ะ ก็ช่วยที่สันติอโศก แล้วก็กลับไป กลับไปที่บ้านไปดูแลคุณแม่ค่ะ แล้วก็เพิ่งมาช่วงโควิดก็ได้มาช่วยอยู่ค่ะ ซึ่งช่วงโควิดก็จะจัดแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือแพ็คอยู่ด้านในแล้วก็มาขายด้านนอก
อืม
แต่ปีนี้นะคะเป็นปีที่พิเศษ เพราะว่าหนึ่งโควิดก็ไม่มีแล้ว แล้วเราก็จัดเต็มแบบรูปแบบเลยนะคะ ก็คือนั่งทานในร้านก็ได้ แล้วก็ซื้อใส่ถุงกลับบ้านค่ะ
อืม มีเป้าหมายอะไรคะที่มาช่วยงานเจ
ค่ะ เป้าหมายก็คือเราอยากให้คนได้รับประทานอาหารมังสวิรัติหรือว่าอาหารเจเนี่ยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการทานเนื้อสัตว์นะคะ เป็นการแบบเบียดเบียนชีวิตของ ของสัตว์ ซึ่งสัตว์แต่ละชีวิตนะคะ ก็มีสิทธิ์ในตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยถ้าเกิดใครมาเบียดเบียนเราหรือว่ามาทำร้ายเรานะคะ เราก็รู้สึกว่าเจ็บปวดนะคะ ถ้าเป็นสัตว์แต่ทีนี้สัตว์ไม่สามารถพูดได้ เราเป็นมนุษย์นะคะ เราก็จะต้องเข้าใจอกเข้าใจสัตว์นะคะ ก็คือไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ ไม่ไปทานเนื้อสัตว์นะคะ เลยรู้สึกว่าเราจะต้องมาช่วยเผยแพร่ เพื่อที่จะให้คนมารับประทานอาหารเจมากๆนะคะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่เคยทานเจเลยนะคะ หรือว่าเพิ่งจะเริ่มนะคะ ก็ขอให้มาทานนะคะ เพราะตัวดิฉันเองนี่นะคะ ทานมา สี่สิบ กว่าปีนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะผอมแห้งแรงน้อยนะคะ ดูหุ่นได้เลยนะคะ และจริงๆก่อนที่จะมาทานเจที่บ้านนี่ขายหมูนะคะ ซึ่งปกติทานผักไม่ค่อยเป็นนะคะ ทานหมูทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ผักก็ทานน้อยมาก แต่พอมาเปลี่ยนเป็นทานอาหารเจหรือว่าอาหารมังสวิรัตินะคะ เราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกเราสุขใจนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ เพราะแต่ละชีวิตนะคะก็มีค่ามีสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ